ลาลาลาน้องศิลาบ่บอกจากคำไอ้ทาอยู่ผู้พังคำสัญญาจำคือบ่นอคนปากหวานเอาให้หักไอไหลพอเรานอคนได้ยินป่าห้องโยนก็อยากสิโตนหัวใจ ลงปู สายลมอยู่ทั้งผู้ต้องหวยงามไม่คือความผิดหวังตั้งใจแหลกสลายไม้ซ้อนควันลม มองเห็นน้ำเกลือนอุบลรักหัวใจแห่งตรมขึ้นที่ฟังฟ้ากลมนั่งเศร้าหม ฮักแห้งไม่ลา สัญญาต่อหน้าพระอุตตรมหามงคลผู้ใดมาปล่อยยะสนน้องสิสนตั้งแต่ทางไอ มามือนี้น้อคือจังคำลอให้เฮาดีใจมือสัญญานั้นไว้คนผู้ไทยอยู่ใส่นอ นาง หัวดอกต่างผู้แก้วนวลนางลืมทางแล้วไปหัวดอกต่างผู้แก้วนวลนางลืมทางแล้วไปใส่แพงใจของออกอาจสิให้ไอดินผู้เดียวลมพัดเดียวต่ำใส่ทิ้งผู้ดังลูลูละลูลูลูเลยบ่สะเบยใจอายแอมภาษาบ่เห็นเจ้าสอดส่องเห็นแต่ทางของน้องบันไดขึ้นยาง มา ลืมลาลืมเลยลอลวงละลางลาไล ขึ้นหอดหลายๆมือเคียงกายขึ้นบันไดนา ละบันละได้ละพันพันปัจจุบันน้องนั้นลืมหา ละบันละได้ละพันพันปัจจุบันน้องนั้นลืมหา บ่หวนขึ้นมาลาจากสัญญา วัดภู การคำ โอ้นอสักย่อนอละแม่นบ่อนไหวด้วยใจกราบห้อยพระบาทหักขาดนอละแม่นจูบสิ่งลงดินนอละแม่นแห่งนี้ความดีก็ละบอกคือพอบ่ต่อองค์หลวงพ่อเป่าเอิ้นผู้สาวลูกมาแน่พร ยกก้อนนอละขึ้นใส่หัวโอ้ยนอพอเอ๋ย นี่บ่ใจหนักเขาว่าได้กินเขาใจเบาเขาว่าได้กินนมใจจางเขาว่ากินแต่น้ำมันสมคำโบราณเพิ่นเบา แต่นอนางเอ๋ย
ขอประกาศด่วนแป๊บนึงนะครับ น้อง เด็กผู้หญิงครับพลัดหลงจากผู้ปกครองชื่อน้องลาลา น้องตามหาคุณแม่อยู่นะครับตอนนี้น้องอยู่รถมิกเสียงของทีมงานประถมครับ น้องลาลา น้องใส่ชุดกระโปรงเสื้อต่อกระโปรงสีฟ้าๆอ่อนๆเนาะ นะครับอยู่ที่รถมิกเสียงครับผู้ปกครองประสานที่รถมิกเสียงด่วนด้วยนะครับ น้องชื่อน้องบอกว่าชื่อน้องลาลาเนาะผู้ปกครองครับหรือเป็นญาติก็ได้เนาะไปที่รถมิกเสียงของทีมงานประถมด้วยอ่ะน้องน่ารักครับไม่ร้องเนาะน้องอยู่ที่รถมิกเสียงนะครับ เดี๋ยวถ้ามีผู้ปกครองมารับแล้วก็แจ้งมาที่เวทีครั้งนะครับพี่เท่ขอบคุณนะครับ ต้อนรับอีพ่ออีแม่พี่น้องทุกๆท่านครับเข้าสู่ลานบุญลานบันเทิงตรงนี้พุทธมณฑลอีสานครับขอนแก่นเฮ้าประถมบันเทิงศิลป์ลูกหลานลูกเต่า ลูกหลานอีพ่ออีแม่ลูกเผิงลูกเทียนองค์พระธาตุขามแก่น คำขินนี้ได้มีโอกาสครับนำผลงานการแสดงมามอบความสุขให้กับแฟนๆกับความขอบคุณในความเมตตาของเทศบาล